วันนี้มีข่าวดังเป็นคดีสะเทือนขวัญที่กำแพงเพชรนะครับพ่อแท้ๆฆ่าลูกสาวของตัวเองวัยแค่2 ขวบแล้วก็เอาศพไปฝังดินตรวจสอบไปตรวจสอบมาพบว่าเคยฆ่าลูกของตัวเองอีก4 คนรวมทั้งหมดคือพ่อใจเหี้ยมคนนี้สังหารลูกตัวเอง5 คนแล้วนะครับเจ้าตัวอ้างว่ายังไงไปฟังจากปากครับ
รู้สึกผิดไหม
ฮะ สะทกสะท้านไหมกับการฆ่าลูกตัวเองผิด
รู้สึกผิดไหม พี่ลูกแท้ๆนะพี่
แล้วเราติดยาหรือเรากินเหล้าไหม
ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เหรอฮะ
อ้าว แล้วมีลูกกี่คน
หลุดทั้งหมดจากสภาวะอะไรที่มันคลั่งเหรอ กินยาจิตเวชมันทำอะไรให้เจ็บช้ำน้ำใจขนาดกินยาจิตเวช
พูด
เป็นคำพูดจากปากของนายส่องศักดิ์อายุ 47 ปีนะครับพ่อใจเหี้ยมที่อ้างว่าตัวเองป่วยเป็นจิตเวชหลังจากถูกจับกุมคดีฆ่าลูกสาววัย2 ขวบและนำศพไปฝังดินอำพรางที่จังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ตำรวจสน.บางเขนซึ่งเป็นพื้นที่ที่ก่อเหตุฆ่าได้คุมตัวนายส่องศักดิ์และนางสุนันท์แม่ของเด็กที่มีส่วนในการทำร้ายก่อนที่เด็กจะเสียชีวิตมาสอบสวนเพิ่มเติมด้วยนะครับ